อัปเดตข่าวสารอนิเมะกับช่อง Thasa g ในที่สุดไลท์โนเวลอย่างทำไงดีเกมนี้นางร้ายน่ารัก ก็ได้ออกกำหนดฉายอนิเมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงได้ออกโปสเตอร์พร้อมตัวอย่างใหม่ด้วยนะครับ โดยตัวอย่างก็สามารถเข้าไปรับชมได้ ผมจะแปะไว้ใต้ description นะครับ อนิเมะเนี่ยกำหนดฉายทางทีวีญี่ปุ่น ในเดือนตุลาคมปีนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ารอกันอีกแค่ไม่กี่เดือนนะครับ อนิเมะมาจากไลท์โนเวลแนวแฟนตาซีต่างโลก รวมไปถึงยังเป็นแนวยูริอีกด้วยนะครับ ผลิตโดยสตูดิโอ เรื่องย่อก็จะเริ่มจากโอฮาชิ เร สาวพนักงานบริษัทที่ได้มาอยู่ในร่างของเร เทเลอร์ ตัวละครหญิงหลักในเกมจีบหนุ่มที่เธอนั้นชื่นชอบ แต่เป้าหมายของเธอน่ะไม่ใช่หนุ่มๆนะครับ แต่เธอเนี่ยชอบตัวละครคุณหนูนางร้ายอย่างแคลร์ ฟรองซัว และตั้งใจใช้ความรู้สึกของเธอนะครับ ที่มีต่อแคลร์ในการจีบตัวของแคลร์เธอนะครับ ก็เรียกได้ว่าอนิเมะเรื่องนี้เป็นแนวยูริที่น่าติดตามเป็นอย่างมากเลยนะ นิยายมีลิขสิทธิ์ เป็นลิขสิทธิ์ของ มังงะก็มีลิขสิทธิ์ในไทยนะครับ ลิขสิทธิ์ก็จะเป็นของ โอเค อนิเมะก็จะมีประมาณนี้นะครับ และถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารอนิเมะใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ